มูฟออนสวยๆ โบว์ เมลดาเปิดใจครั้งแรกรับคุยพระเอกคนนี้อยู่ ถูกจับจิ้นกันสนั่นอยากให้คู่นี้กันจริงๆสำหรับนางเอกสาวโบว์ เมลดากับพระเอกหน้าตี๋อาเล็ก ธีรเดชที่ช่วงนี้มีโมเมนต์ให้ได้เห็นกันตลอด บอกเลยว่าคู่นี้เคมีเข้ากันดีๆล่าสุดถือว่าเป็นการออกมาพูดครั้งของสาวโบกับความสัมพันธ์พระเอกหน้าตี๋ผ่านทางนายเอนเตอร์เทนโดยเธอรับแบบเขินๆว่ากำลังคุยกับอาเล็กอยู่ โดยโบเปิดใจว่าอะไรไม่รู้หนูเป็นผู้หญิงหนูไม่ตอบจริงๆ เขาก็เป็นพี่ที่น่ารักเราคุยกันมากขึ้นอย่างที่ทุกคนเห็นพี่เขาเป็นคนน่ารักเสมอต้นเสมอปลายดีกับเราทุกคน ส่วนที่ไปออกรายการของพี่อเล็กก็สนุกดีค่ะ เพราะเราทำอะไรได้หลายอย่างเหมือนคนจะโฟกัสไปที่พี่อเล็ก แต่จริงๆก็ไปตามรอยอาหารเหมือนกัน ส่วนประเด็นที่มีคนเห็นไปกินข้าวด้วยกันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เพราะมีการพูดคุยกันด้วยแล้วก็ไปกันหลายคน และที่บอกว่าพอเห็นคนก็เดินแยกกัน ไม่เคยทำแบบนั้นค่ะ ก็เดินปกติไปกันหลายคนจะแยกทำไม ถามว่าตอนนี้โสดไหมโสดโสดอยู่ค่ะ แล้วก็โดนถามเรื่องนี้เขินไหมก็เขินปกติแหละ มันผ่านเวลามาสักพักแล้วเป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องหาอะไรทำให้หัวใจแข็งแรง ตอนนี้หัวใจแข็งแรงอยู่เพราะออกกำลังกายเยอะ ไปเรื่อยๆค่ะ ไม่รีบร้อนอะไรที่ทำให้เรามีความสุข เราก็อยู่ตรงนั้นพี่อเล็กมีความสุขไหมโบตอบแทนเขาไม่ได้ต้องไปถามเขาเองค่ะ